ทางด่วนรามอินทรา
ท่านผู้ชมครับ เวลาที่ท่านรอคอย นาทีระทึกใจมาถึงแล้วครับ อย่ากระพริบตาครับนักชกชาวไทย ที่น็อกเร็วที่สุดในโลกครับวันนี้ยอดสนั่น 3K แบตเตอรี่ครับ กับนักชกจากเม็กซิโกครับเฮซุส ซาตาเรนครับเดี๋ยวติดตามชมได้ครับ
ครับมิสเตอร์ลาเรนซ์โอมานะครับกรรมการบนเวทีตรวจเช็คความพร้อม
ครับ คนนี้ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับ ต้องขอขอบคุณเลยทีเดียวนะครับในศึกวันนี้ M150 ครับ มายอดสนั่น
ยกที่หนึ่งครับ คู่มวยที่ท่านรอคอยอย่ากระพริบตาครับมีสิทธิ์ไม่ครบกำหนดครับมา ปราดเปรียวเหมือนกระทิงเลยครับออกมาทางด้านยอดสนั่น
มา บอกแล้วว่า ต้องทำใจนะครับมวยคู่นี้ เม็กซิกันครับอันตรายเฮซุสครับดูครับ แล้วก็เป็นมวยซ้ายซะด้วยโอ้โหเฮซุสนี่มาแนวแปลกเลยครับ
ครับ
มาตัดลำตัวก่อนเลยนะ
ช่วงดีเหลือเกินนะ
ยาวฮะยาว
ครับเป็นมวยช่วงสูงยาวกว่ายอดสนั่นของเรา
ยาว
ถือว่าเสียเปรียบทั้ง รูปร่าง ดูเหมือนน้ำหนักจะเสียเปรียบนิดหน่อยด้วยครับทางด้านยอดสนั่น
ครับ
ต้องขอขอบคุณครับบริษัทโอสถสภาโดยคุณทนายชัยประสิทธิ์ครับผู้ผลิตเครื่องดื่ม M150 ขอบคุณไปยังกรุงเทพการประมูลรถยนต์ครับสนามประมูลรถที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และเนื่องในโอกาสครบรอบ 5 ปีของฟอร์ดในประเทศไทยครับฟอร์ดเป็นผู้นำระบบนิรภัยเข้ามาใช้กับรถกระบะเป็นรายแรกฟอร์ดยังเป็น ผู้นำในด้านการเสนอสินเชื่อการเช่าซื้อรถยนต์เสนออัตราดอกเบี้ยต่ำสุด 2.9% ครับ พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง และในช่วงนี้ฟอร์ดสนับสนุนให้ท่านได้เป็นเจ้าของอุปกรณ์นิรภัยฟรีมูลค่า 10,000 บาทครับ
ช่วงนี้ซาตาเลนยังอยู่ห่างๆนะคุณสมมาตร
ครับ
แกยังไม่กล้าเข้าใกล้ครับ
ก็เป็นสไตล์ของเม็กซิกันนะครับ เป็นมวยฝีมือครับ การเคลื่อนไหวการ footwork อะไรต่างๆนี่ ถือว่า มีระดับมาตรฐาน
น่าจะเป็นประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งครับที่นักมวยไทยกับนักมวยเม็กซิกันเจอกัน
ครับ
ซึ่งในอดีตนั้นก็มีกิมิโตโรมันครับกับก้องธรณีพยัคฆ์อรุณ
นั่นเป็นการชกในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทนะครับ ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก
ผลปรากฏว่า
ก้องธรณีเราพลาด แพ้คะแนนไป
การกลับมาเวียนกลับมาในครั้งนี้ครับนักมวยไทยกับนักมวยเม็กซิกันครับ ท่านผู้ชมต้องติดตามครับ ถือไม่ธรรมดาครับเฮซุสรายนี้ ดูครับการโยกการขยับไม่เป็นเป้านิ่งครับแม่การเข้าหานี่ดูเหมือนจะลำบากเหมือนกันครับสำหรับยอดสนั่นนี่ครับหูขวาแล้วก็ตามด้วยซ้ายเป็นนักมวยไทยคนแรกครับ130 ปอนด์รุ่นใหญ่ของไทยที่หาดูได้ยากครับ
ครับเราเคยมีแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์นะครับ ก็140นั่นก็เป็นประวัติศาสตร์อีกคนหนึ่งของเมืองไทยบันได3ขั้นครับได้เป็นแชมเปี้ยนโลก เรามาดูอีกคนครับในยุคนี้ต้องเป็นยอดสนั่นครับใหญ่ที่สุด แล้วก็
ถือว่าเป็นการ
ถือว่าหมัดหนักที่สุดด้วย
ป้องกันแชมป์ครั้งที่ 17 ของยอดสนั่น หมัดขวาหน้าครับรบกวนขยับต้องระวังด้วยครับ สายตาต้องดี ฮุกง่าดูครับมาแต่ละหมัดที่ออก เป็นหมัดอันตรายทั้งสิ้นครับ ไม้ไทยสันเมืองไทยครับ
ท่านอดีตอธิบดีกรมพละศึกษาและกรมสามัญศึกษาครับ นายกว้างรอบคอบมาเป็นประธานในการจัดการแข่งขันในวันนี้แล้วก็ยังมี แขกผู้มีเกียรติหลายท่านนะครับต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ขอบพระคุณคุณธนาชัยประสิทธิ์ครับโอสถสภาจำกัดเครื่องดื่ม M150 พลังเอ็มพลังใจเกินร้อยบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชนปูนนกอินทรีปูนดีของไทยรถกระบะฟอร์ดเรนเจอร์ กระบะนิรภัยคันแรกของไทยขอบพระคุณเครื่องเสียงติดรถยนต์ JVC กรุงเทพการประมูลรถยนต์ลาดพร้าว101โดยคุณนรินทร์ศรีงามตอนนี้จองไว้แล้วนะครับจะจัดยอดสนั่นครั้งต่อไปปลายเดือนมกราคม
ครับ แล้วก็มาดูกันยกที่2นะครับ13เหรียญทาวเวอร์โยธินพัฒนาเปิดแล้วครับ มีทั้งห้องประชุมนะครับคุณสมชายนิติวรรณกุลนี่ คอยต้อนรับบรรดา ท่านผู้มีเกียรติอยู่ที่นั่นนะครับ เลียบทางด่วนรามอินทราครับ อาจนรงค์13เหรียญ รีสอร์ทนะ
มาลุ้นเกมความมันกันต่อในยกที่2ครับ ซ้ายนับขวาน็อกยอดสนั่น 3K แบตเตอรี่ ก็ถือว่าสุดยอดยิ่งใหญ่ของเมืองไทยครับนาทีนี้ต้องยกให้กับไม้ไทยสันเมืองไทย
ครับ
ยอดสนั่น 3K แบตเตอรี่มาแห่จั่วด้วยหมัดซ้ายลูกนี้โอ้โหจั่วลมครับ
หมุนเลยฮะ
มาอันตรายครับ
คือ ตามแผนการชกแล้วจะดูเชิง2ยก ตามที่ยอดสนั่นบอกไว้เพราะว่าเราไม่ได้ดูเทปของทางด้านเฮซุส นะฮะ
แม่แต่วันนี้คงไม่ดูครับคุณสมมาตรเพราะว่ามี 10,000 บาทครับจาก นายห้างมานพสุวรรณดีครับมอบให้กับยอดโอ้โหเจอเหมือนกันครับยอดสนั่น
นี่ไม่ดูไม่ได้นะฮะคุณป่า
โอ้อันตรายแล้วครับ
ไม่ได้นะต้องดู 2ยก
โอ้ ฮะ
ประมาทไม่ได้
ตามที่กะไว้
ประมาทไม่ได้เลยละ
เพราะว่าทางเฮซุสนี่เราไม่ได้ดูเทปเลยนะ
โอ้
ไม่มีเทปการชก
การแก้เกมการวางแผนนี่ก็คงจะลำบาก
ครับ
แต่ก็ยังถือว่าดูเกมยกนี้แล้วนี่มีความมั่นใจครับขยับไล่ นี่ซ้ายลำตัวเล่นเป้าใหญ่ไว้ก่อนครับซ้ายต่อซ้ายนี่ชกกันลำบากนิดนึงครับท่านผู้ชมครับฮุกด้วยขวาลำตัวพยายามเจาะเข้าไปที่เป้าใหญ่ก่อนครับทางด้านยอดสนั่น
ก็ยังไม่เร่งครับค่อยๆออกอาวุธไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เพราะว่าเฮซุสนั้นยังว่องไว โดยเฉพาะยิ่ง footwork นั้นเร็วครับไม่เป็นเป้านิ่ง ตามสไตล์ของเม็กซิกันแล้วครับ ฮุกซ้ายนี่เป็นฮุกขวานะครับสำคัญนั้นอยู่ที่ฮุกขวา
แล้วโดยเฉพาะมวยใหญ่ๆนี่แต่ต่างฝ่ายต่างแรกนี่ถ้าโดนนี่มีสิทธิ์ลงได้ทั้งคู่ ดู มีความตั้งใจสูงครับทางด้านเฮซุส ฮุกขวาสวนต่างฝ่ายต่างสวนโหออกกันตะละหมัดนี่ เสียงดังฟังชัดครับชัดเจนครับ ไล่ต้อน เข้ามาติดเชือกเข้ามุม เอาซ้ายขยับขยับหมด
มาติดตามยกที่ 3 กันต่อครับในศึก M150 พิชิตโลก ขอบพระคุณคุณธนาชัยประสิทธิ์ครับบริษัทโอสถสภาจำกัดเครื่องดื่ม M150 พลัง M พลังใจเกินร้อย ขอบพระคุณมนตรีคลังสินค้า น้ำมันเครื่องเวลลอย เครื่องยนต์ดีเซลยันมาที่นอนโลตัสที่นอนเพื่อสุขภาพ โรงพยาบาลวชิระปราการ ยากราวเครือครับตราใบห่อขึ้นทะเบียนอย.แล้วมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไป
ครับเรามาดูยกที่ 3 กันต่อนะครับ เฮซุสนั้น เป็นนักมวยเม็กซิกันครับเกิดที่มาซาลันนะครับประเทศเม็กซิโก มีมาคอสเฮอร์นันเดสครับวันนี้คุมมาเองครับเป็นผู้จัดการ 27 ไฟต์ครับสำหรับสถิติ ในการชกแพ้ 2 เสมอ 3 ครับน็อก 17 ตอนนี้อายุ 27 ปีครับสำหรับเฮซุส
คุณสมมาตรครับ ไล่เพลินนี่ไม่ได้นะครับต้องระวังด้วย ถูกสวนกลับแล้วก็มีสิทธิ์ได้เหมือนกันครับเอาละครับ
มาคุณชันชัยฮะตอนนี้ซาตาเลนนั้นมีแผลแตกนะ
มาแล้วครับ
มีแผลแตกที่คิ้วด้านขวาครับ
พยายามโต้พยายามสวนด้วยซ้ายออกข้างออกไปเรื่อยครับเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวา มาปวดเสียนเวียนก้าวเหมือนกันครับเจอแบบนี้นี่
เฮซุสซาตาเลนนี่คงจะศึกษา
โอ
ยอดส้นั่นมาครับ
เจอเอาแล้วครับเจอซ้ายเข้าไป นี่
ยังไงครับ มาลูกนี้โดนเข้าไปเต็มๆ
ครับ
แค่มึนนะ แค่มึนนะครับ
แกเริ่มแตกนะมีเลือดไหลที่คิ้วขวากรรมการดูแล้วเล็กน้อยครับ
ก็ต้องลุ้นวินาทีทองของทางด้านยอดสนั่นกันต่อครับ
ครับ
ไล่เข้ามาที่มุม จับจ้องทำเป้าขวา หมัดหน้า ขยับ ออกไม่ออก ออกไปเรื่อยครับทางด้านเฮซุส ว่ายังไง ยอดสนั่น นี่ครับ 1-2 เอาซ้ายตรง สวนต่างฝ่ายต่างแรกโอ้โหออกกันตะละหมัดนี่หนักแรงทั้งสิ้น
ครับ เฮซุสนั้น ใช้ลูกผ่อนแรงครับต้องคอยฉากออกข้างตลอดครับไม่ยอมอยู่นิ่ง ทำให้หมัดของยอดสนั่นยังจับเป้าไม่เจอครับ ดูครับ เฮซุสนั้นหลีกซ้ายหลีกขวา ไม่ให้ยอดสนั่นต่อยถูกครับ แม่แต่ถ้าโดนเมื่อไหร่แล้วก็ เรียกว่ามีอาการงุนงงเฉียดไปครับไม่โดน ดูครับ แม่ footwork ของเฮซุสนี่ช่วยได้เยอะเลย ไม่ยอมนิ่งครับ หลบไปหลีกมา ยกนี้เป็นยกที่3ครับยอดสนั่นนั้นบอกว่าดูเชิง2ยกครับยก3จะเร่งแล้ว ตรงนี้พยายามเร่งครับกดเอาเลสุดไปนับหนึ่งแล้วโอ้โดนอีกแล้วโอ้โหตาขวานะครับ คิ้วขวาแตกครับเฮซุส
ว่าตาละมัดนี่เอ็นไปเอ็นมา
นับ8ไปแล้ว
ได้นับไปและแตกด้วยนะเฮซุสคิ้วขวาแตก
ครับ
มาลุ้นความมันกันต่อครับในยกที่
ครับยกที่4 ครับขอขอบพระคุณนะครับผู้ให้การสนับสนุนบริษัทโอสถสภาจำกัดครับ
4 ดูครับ
M150 ขอบพระคุณคุณกวีขอภัยบูลกิจครับคุณมานะหรินทรานนท์ 3K แบตเตอรี่จำกัดขอบพระคุณบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชนปูนนกอินทรีเพื่อนซีช่างปูนไทยรถกระบะฟอร์ดเรนเจอร์ อักษรวิทยาบริษัทไทยฮิตเอ็กชแนนจำกัดมหาชนแอร์บ้านครับมอร์นิ่งสตาร์
ครับยกที่ 4 ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับซ้าย
โอ้
พยายามเล่นเข้าไปที่เป้าใหญ่ครับลำตัว นะครับการเข้ามวยดักมวยนี่จะดูแล้วนี่ท่านผู้ชมครับจะเหมือนกับเขาทรายครับทางด้าน
อ้าว
ยอดสนั่น
คือใช้เหลี่ยมครับ
และถือว่าเป็นมวยที่หมัดหนัก เรียกว่าถ้าโดนนี่ครับมีสิทธิ์ทุกวินาทีซ้ายนับขวาน็อกแต่ว่าหมัดที่ปล่อยออกไปนี่ยังไม่เต็มเป้าเท่าไหร่ครับคุณสมมาตร
ครับ เพราะว่าทางด้านเฮซุสไม่นิ่งฮะ ใช้ footwork หลบหลีกตลอดเวลาดูฮะพอยอดสนั่นขยับครับแกจะหลีกออกไป นะฮะ หลบไปเรื่อยฮะ จะมียับขวาคอยสกัดครับมีหมัด สวนเหมือนกัน แต่ว่าแต่สังเกตที่ขานะคุณ ชันชัยฮะขาแกไม่นิ่งเลยไม่หยุดเลย จะเต้นตลอดเวลาครับ
มวยรุ่นใหญ่นี่การเข้าออกคล่องตัวอย่างนี้นี่ก็จะน้อยคนมากครับ
ฮะ หายากฮะ โดยมากจะเป็นฟลายเวทแบนตัมเวทนะจะออกเร็วๆอย่างนี้แต่มาซุปเปอร์เฟเธอร์เวทแล้วแม่รู้สึกจะหายาก ดูฮะเร็วฮะ ถ้ามีก็แบบเฮฟวีเวทเลยฮะแคชชิตเคเงี้ย
นี่ว่ายัง น็อกได้
ฮะ
ภายใน 5 ยกนี่รับ 10,000 บาทเหมือนเดิมครับจากในห้างมานพสุวรรณดีครับสกินเดียว
โอ้ยังคำเป้าไม่เจอนะครับ สำหรับทางยอดสนั่น เฮซุสชักกล้าฮะกล้าสวนกล้าบวกมั่งแล้ว ดูครับ
ซ้ายต่อซ้ายครับเกมนี่การออกหมัดนี่อาจจะลำบากนิดหนึ่งครับท่านผู้ชม
เราไม่ได้เทปด้วยนะคุณปัก
พยายาม โอ้ดูโยกครับดูแม่ ขยับโยก มีโต้มีสวนต้องระวังครับยอดสนั่น <laughs> ยังคำเป้าไม่เจอ
โอ้ แสดงว่าเฮซุสนั้นรู้เลยครับว่ายอดสนั่นหมัดหนัก นะเคลื่อนไหวตลอดครับ
ต่อยไม่ถูกครับ
ไม่ถูกฮะ
ต่อยไม่ถูกครับมันจะถากไปถากมาครับเนี่ยขวาลำตัวกับหมัดเนี่ยซ้ายใบหน้า
โอ้โห เอาละครับมาแล้วครับ ขวานี่นำก่อนแล้วก็ตามด้วยซ้ายครับ ยอดสนั่น
โอ้
เป็นการขยับเข้าหาด้วยความมั่นใจครับ 1-2 ซ้ายตรง โอ้ยแกไม่นิ่งไม่อยู่กับที่ครับทางด้านเฮซุส
เมื่อโดนหนักเป็นเบาฮะ ดูครับ ปล่อยให้ยอดสนั่นต่อยไปเรื่อยแกก็ฉากออก
ครูยอดธงสั่งเล่นเป้า
มาติดตามยกที่ 5 กันต่อครับในศึก M150 พิชิตโลก ต้องขอขอบพระคุณครับคุณวินัยวีระพุทธชง นี่ท่านประธานอำนวยการจัดการแข่งขันครับ ท่านอดีตอธิบดีกรมพละศึกษาและกรมสามัญศึกษาคุณกว้างรอบคอบ ขอบพระคุณคุณวินัยวีระพุทธชงนะครับไทยนครพัฒนาจำกัด แอนตาซินยาดมท่านเจ้าคุณ ขอบพระคุณบริษัทดิงโก้ประเทศไทยจำกัดคุณเฉลิมสุนันทการกิจห้างขายยาตราเสือ11ตัวครับในสุจินเอื้อบุญญนันท์ ห้างขายยาแหลมทองการแพทย์สกินเดียวครับ
ยกที่5ครับมา
ฮุกขวาเฉียดไป
ขวานำก่อนครับ แล้วก็ตามด้วยซ้าย ยังไม่จังครับยังคงออกไปได้เรื่อยๆครับทางด้านเฮซุส คล่องตัวเหลือเกินครับ หลอกโยก
โอ้
<laughs> อย่างนี้นี่
มาอย่างนี้
ไม่ต้องเจอหมัดก็ประสาทเสียได้เหมือนกันครับคุณสมมาตรโอ้
ประสาทเสีย นะครับถ้าเฮซุส กล้าแลกเมื่อไหร่นะคุณป่าเป็นเรื่องนะแต่ว่าตอนนี้แกยังไม่กล้าแลก
นี่ครับเล่นเป้าใหญ่ลำตัว ต่อยได้ไวด้วยครับนี่ ยอดสนั่น เป็นการป้องกันแชมป์ครั้งที่17ครับ
โต้บ้างครับ เฮซุสมียาวๆครับ 1-2 ยาวๆลำตัวเหมือนกันครับ ชักจะทำใจกล้าครับจะแลกด้วยแล้ว นะครับ ยังครับ ยังใช้จังหวะ footwork เอาตัวรอดอยู่
นี่ครับนักมวยจากเม็กซิกันกับนักมวยไทยครับ ถือว่าเป็นการเวียนมาบรรจบพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ก็
เพราะในอดีตเนี่ยกิเบโตโรมันกับก้องธรณีครับที่เจอกันมาแล้ว
เฮซุสนั้นอายุ17 27 ปีนะ
วันนี้ นะ โอ้โหเจอแล้วครับหงาย
โอ้โดนแล้ว
ไล่ ไม่นิ่งครับ
โอ้
พยายามที่จะล็อกแขน
คู่นี้เป็นนักมวยที่มีอายุเท่ากันนะคุณป่า27 ปีเท่ากันนะยอดสนั่นก็27นะเฮซุสก็27 ปี แต่เฮซุสนั้นมีบุตรคนนะบุตรชาย1 คน
โอ้โหเจอเข้าไปซ้ายลูกนี้ครับ <laughs> ชัดเจนมากทรหดจริงๆครับคุณสมโอ้ว่ายังไงครับ
โอ้โดนแล้วครับ โอ้ตีลังกาเลยครับ
มา เอาละครับ มา เปี้ยงครับ
มาลูกนี้
ตีลังกา หลังสู้พื้นหน้าสู้ฟ้านับ8ลุ้นกันต่อวินาทีทองของยอดสนั่นครับ
ยกนี้เป็นยกที่5นะครับ ดูครับจะเก็บได้ไหม โดนแล้วครับโอ้โดนอีกครับหมัดหนึ่ง เดซุสยังตีกันเชียงครับ เอาตัวรอด โดนพายุหมัดเอามีสวนครับ มีบวกโอ้ยโดนเข้าไปทำท่าจะจำเลขบ้านไม่ได้ครับเฮซุสแต่ว่ายังมีสวนอยู่ ดูฮะ
โอ้นี่ครับนักมวยสากล รุ่นใหญ่ของไทยครับ สุดยิ่งใหญ่ครับเยี่ยมยอดนี่นะครับความหนักความแรง มา หมดยกที่5ครับ
ครับเป็นภาพช้า ในยกที่5นะโดนนะโอ้โหขาชี้ฟ้าเลย แต่ว่ายังลุกขึ้นมาได้นะฮะ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับ
สำหรับทางด้าน
เรามีผู้หลักผู้ใหญ่มาให้กำลังใจและเป็นเกียรติ ต้องขอขอบพระคุณท่านพลตำรวจเอกสุนทรซ้ายขวัญครับรองผบ.ตร.ขอบพระคุณท่านอัยการสูงสุดครับคุณวิเชียรวิริยะประสิทธิ์ ขอบพระคุณท่านอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีครับคุณประกิตร่วมวงพลเรือตรีสมัครหนูไพโรจน์แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งท่านประธานอำนวยการจัดการแข่งขันนะครับ ท่านอดีตอธิบดีกรมพละศึกษาและกรมสามัญศึกษาครับ คุณกว้างรอบขอบ
ครับยกที่ 6 ครับ เกมยังคงเป็นฝ่ายเปิดเข้าหาเหมือนเดิมครับทางด้านยอดสนั่น สุดยอดยิ่งใหญ่ของเมืองไทยนาทีนี้ต้องยกให้กับไมค์ไทสันเมืองไทยครับ ยอดสนั่น 3K แบตเตอรี่ การป้องกันครั้งที่ 17 ในวันนี้ครับ ต้องมาดูเกมครับยกที่ 5 ได้นับยกที่ 6 ว่ายังไงครับอะไรจะเกิดขึ้น นี่ขยับไล่ด้วยความมั่นใจครับเข้ามุมฮุกขวาแล้วตามด้วยซ้ายครับแม่ตาละหมัดนี่แงนหงายทุกหมัดครับ
มาแต่ว่าเฮซุสก็สู้นะครับ สู้ตลอด นักสู้จากมาสลันครับมาจากเมืองมาสลันเม็กซิโก อายุ 27 ปีครับ ลายนี้เหนียวแน่นใช้ได้เลยนะครับ
แม่ ครับ โดนไปเยอะฮะคุณสมมาตร
ครับ
รู้สึกจะเจ็บหนักทีเดียวนะนัดนี้
แม่พูดถึงในด้านความทรหดแล้วพี่ต้องยอมรับครับนักมวยจาก เม็กซิกันรายนี้โอ้โหนี่ขวาครับแล้วโอ้ยดูครับ 1 2 ทั้งซ้ายทั้งขวาออกแต่ละหมัดนี่อันตรายทั้งสิ้นครับยอดสนั่น ขยับ ซ้ายต่อซ้าย มั่นใจครับตอนนี้ไล่กันมาที่มุมครับนี่
ครับ มายอดสนั่นบอกว่ายกนี้ครับ จะเก็บให้ได้ตามที่สัมภาษณ์มานะฮะ
ครับ
บอกว่าจะเก็บให้ได้ในยกที่6
เพราะว่ามีกำลังใจนะครับตอนนี้อัดฉีดยอดสนั่นกัน หลายท่านด้วยกันนะครับคุณเนติ ตันติมนตรีครับจากสยามสปอร์ตอัดฉีด 10,000 บาทครับ ขอให้ยอดสนั่นชนะน็อกได้ คุณเนติตันติมนตรีจากสยามบอล
ดูครับเกม ในยกที่ 6 ซ้ายพยายามเล่นที่เป้าใหญ่ครับลำตัว ไล่ โอ้ นี่ครับเจอเข้าไปเต็มเต็มหมัด
ครับ
มาทรหดจริงๆ
มาสำหรับการชกของยอดสนั่นวันนี้นะครับ จะเห็นรัดกุมนะการพัฒนาต่างๆนั้นมาดีขึ้นมาเยอะไม่ผีผลามครับ การต่อยการอะไรต่างๆนี่ไม่รีบร้อน มีการรัดกุมการป้องกันตัวดีครับ การพัฒนาของยอดสนั่นดีขึ้นไปเรื่อยๆก็ใกล้จะชิงแชมป์โลกเข้าไปแล้วจะพบกันครั้งต่อไปนู่นครับ5 ธันวามหาราชนะครับ
คุณนฤทธิ์สิงห์วังชาครับประธานจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ เป็นกำลังสำคัญของศึกในวันนี้แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ คุณมานาหรินทรานนท์คุณธนาชัยประสิทธิ์ M150 คุณมานานี่ 3K แบตเตอรี่คุณมนตรีพรพิทักษ์ชัยกุลครับ ไฮไฟอินเตอร์เนชั่นแนล JVC ครับเครื่องเสียงติดรถยนต์ชั้นดี
ครับแล้วก็คุณสมชายนิติวรรณกุลครับ จาก13เหรียญรีสอร์ทนะครับ
ครับ
ซอยโยธินพัฒนาเปิดบริการแล้วครับ
แล้วก็ขอบพระคุณคุณดำรงซื่อพงษาครับดอนกอล์ฟเซอร์วิส
มาลุ้นความมันกันต่อครับยกที่7เฮซุส มาถึงตอนนี้นี่ ดูเกมแล้วนี่ เอาความมั่นใจของยอดสนั่นครับออกแต่ละหมัด
ครับ เฮซุสชักจะไม่หนีนะคุณปาก ดูฮะ
ทำท่าจะรับได้ทนได้
ทำท่าจะสู้
แต่ต้องยอมรับถึงท่าทรหดของเฮซุสครับนักมวยจากเม็กซิกันรายนี้
ขนาดต่อยเท้าชี้ฟ้านี่ยังสู้
ต้นยกนะคุณสมมาตรได้น้ำได้ท่าไปเรี่ยวแรงยังดี ยอดสนั่นก็ไม่ออกหมัดพร่ำเพรื่อครับ
ครับ
มีเสียงกระซิบมาอีกแล้วครับคุณสมมาตรจารย์บัญชา
คือถ้าออก
ครับ
ครับว่าท่านน็อกยกนี้ให้ 20,000 ครับคุณนายห้างมานพสุวรรณดีครับจากสกินเดียว
แม่ทีท่า สงสัยจะได้ยาก 20,000 นันนี้ เพราะว่าทางเฮซุสนั้นยังว่องไวนะ ดูฮะ
แหมเวลาประชิดในแล้วกันหนีบหมัดไว้เลย บีบหมัดกดศีรษะนี่ก็ทำอะไรไม่ถูกครับ
เอาละครับโดน
นี่ครับซ้ายตรง
โอ้
ยังไม่แน่ครับคุณสมมาตรเป็นไปได้เจอจะ นี่ขยับไล่
ว่า
ไม่นิ่งครับเฮซุสออกไปเรื่อย
โอ้โห
นานๆมีสวนด้วยซ้าย
ว่าลูกนี้
ลูกนี้เจอก็ไปที่
ต่ำไปนิดหนึ่งนะคาบลูกคาบดอกนะไม่ถึงกับฟาวทีเดียว
เฮซุสสะดุ้ง
ถือว่าเป็นเกมที่
สะดุ้ง
หยงแล้ว
อาวุธออกของทั้งคู่นี่ลำบากครับอย่างที่ผมเรียนให้กับท่านผู้ชมทราบก็ว่าเป็นมวยโซ่เจอแล้วครับซ้ายบนเอาฮุกขวาแล้วตามด้วยซ้าย
สะดุ้ง ฮะ ครับ
วินาทีทองมาเป็นชุดว่ายังไงแต่ก็ยังเอาหัวลอดออกมานอกเชือก
ทำท่าจะแลกด้วยนะเฮซุสดูฮะ ถ้าแลกก็อวสานนะ
นี่
ถ้าแลกหรือเปล่าฮะ
มาแล้วครับ
ถ้าแลกยกนี้ก็อวสานยกนี้แน่นอนนะเฮซุส
แรกครับทำท่าแรกนะคุณสมมาตร
ไม่ได้ฮะแลกไม่ได้เลยนะเฮซุส
เอา มาแล้วครับว่ายังไง
เพราะยอดสนั่นนี่หนักจริงๆฮะ
ยังยืน หยัดอยู่ได้ครับเฮซุส เจาะเข้าไปที่เป้าใหญ่ลำตัวขยับไล่ต่อ ทอเหมือนกันครับ ต่อยมากๆเจอหนักๆแต่ก็ยังยืนหยัดอยู่ได้
โอ้ สายตาเยี่ยมครับเฮซุสหมดยกที่เราประกาศไปนี่ยอดสนั่นคงจะได้ยินนะครับ มา
มาดูยกที่ 8 กันต่อครับคุณสมมาตร
ครับ
ขอบพระคุณเครื่องดื่ม M150 ครับเครื่องเสียงติดรถยนต์ JVC แบตเตอรี่ 3K
ครับมาดูกันยกที่8เฮซุสยังมาแนวเดิมครับ ใช้ footwork เข้าช่วย ต่อยแบบฉาบฉวยครับ ต่อยไปเรื่อยๆแล้วก็ออกข้าง เวลาจูนตัวก็แลกสักที แล้วก็หลีกออกครับ ใช้ footwork หลบหลีก ใช้ความเร็วครับ แต่ถ้าโดนแต่ละทีนี่ก็ ถึงนับทุกที แต่ยังน็อกไม่ได้ครับ นี่ครับมีแลกด้วยแล้วเฮซุส ชักจะทำท่ามีแลกมีต่อยหมัดด้วย หลังจากหนีมานี่ฮะ7 ยกยกนี้เริ่มจะเถียงแล้วครับคุณป้า
คือ คู่มวยสากลใหญ่ๆในน้ำหนัก130 ปอนด์นี่ เมื่อที่สู้กันมา7 ยก 8 ยกนี่ดูว่าจะน้อยมากครับคุณสมมาตร
ครับ
ส่วนมากจะยก1ยก2ยก3ไม่เกินยก5นี่จะน็อกกันตลอด
ฮะ
แต่วันนี้มาถึงตอนนี้ยกที่8ครับ
ครับ
ยอดสนั่น นี่ดูครับการเข้าออก การดักมวย
อ่า
น้ำหนักหมัด้
โอ้โอ
จะคล้ายๆกับเขาทรายแกเล็กซี่
ใช้เหลี่ยมฮะ ใช้หลีกเอาฮะ แบบขาวทรายนั้นใช้ลูกหลีกโอ้โดน
เอาครับลูกนี้ โอ้โหดูเกมทำท่าจะว่ายังไงครับเฮซุส โอ้
โอ้โห เอาครับสู้ต่อครับ
วินาทีทองฝังเพชรของทางด้านยอดสนั่น
ลำตัวนะลูกมาสัก
มา
ลงไม่ลงน็อกไม่น็อกครับต้องติดตามครับพยายามเล่นที่เป้าใหญ่นี่
ครู่นี้
โดน
เอามาเป็นชุด 1-2 แล้วต้องระวังด้วยครับถูกสวนคืนถูกโต้คืนนี่
แสดงว่าซ้อมมาดีนะคุณปะฟื้นแล้วฮะ ดูฮะโดนลำตัว
ดูครับ ขวาแล้วตามด้วยซ้ายขยับเดินต่อซ้ายลำตัวขวา ไปยังไงยังยืนหยัดอยู่ได้ มาแล้วครับ 1-2 เล่นที่เป้าใหญ่ ยังขายังไม่ตายครับยังไม่นิ่งยังออกไปเรื่อยครับทางด้านเฮซุส
ยังไม่นิ่ง ครับมาหนีบหมัดแล้วก็ต่อยด้วยฮะ โอ้โดนก็เอางอครับ โอ้งอแล้ว เฮซุสตอนนี้ ก็เอากาดลงมาปิดลำตัวแล้วครับ
ถือว่าเป็นช่วงของวินาทีสำคัญครับ ที่ทางด้านยอดสนั่นโอ้โหเจอ้
โอ
เอาครับลูกนี้ครับเต็มเต็ม
หมัดขวาสั้นๆนะคุณชาญชัย
ขวา ส่งมุมเลยฮะ
ขวาสั้นๆนะเต็ม
มาอยู่ที่มุมฮะ
โอ้ว่ายังไงครับ
โดนเต็ม
เอาต่อครับ
สู้ไม่สู้ สู้ต่อ
สู้ต่อครับ
สู้ต่อครับ
โอ้โห
เอาละครับ ต้องใช้วินาทีทอง นี่ครับติดเข้ามาโอ้
โอ้โหหมดยกที่ 8มาดู
มา ยกที่9ครับ
ยกที่9นะครับยกเมื่อสักครู่นี้โดนหมัดสั้นๆของยอดสนั่นเขาตีปลายคางเข้าไป2ครั้งนะครับสุดจริงๆครับนับ 8
สุด แต่ว่าสุดและสู้ฮะ ไม่ใช่สุดตามนามสกุลนะเฮซุสซาตาเลน โอ้โหโดนลำตัวครับ
มาผมว่าคุณสมมาตรครับไม่รอดนะ
จะอยู่ไหวฮะ ไม่รอดนะ
ไม่รอด
โอ
กรรม้การ
มา
ยุติละ
สะสมมาเยอะครับ สะสมมาตั้งแต่ยกต้นๆเฮซุส
โอ้ สู้จริงๆ
นี่ครับ
ครับ โอ้โหต่อยเข้าจุดทุกลูกเลยนะยอดสนั่นชุดนี้ ระยะนี้ต่อยไม่พร่ำเพรื่อฮะพัฒนาดีมาก นี่ครับ
ครูยอดธงเสนานันท์ครับ
เป็นการพัฒนาขึ้นมา ไม่รีบร้อนนะวันนี้คุณป่า ครับแล้วมาดูภาพช้านะครับว่าเฮซุสโดนอย่างนี้ครับต้อนไปติดเชือกนะฮะ ลงฮะ โดนอัปเปอร์คัตขวานะครับ สั้นๆนะ เป็นอัปเปอร์คัตขวาสั้นๆนะครับ ดูฮะปึ๊บเนี่ยฮะลูกนี้ฮะ ลูกแรกนั้น อัปเปอร์คัตขวานั้นงงนะฮะ บอกขอกลับเม็กซิโกดีกว่า
ครับนี่คือความสุดยอดของเมืองไทยนาทีนี้ครับ ต้องยกให้กับไม้ไทสันเมืองไทยครับยอดสนั่น 3K แบตเตอรี่
นี่ครับ
เดี๋ยวเรา พักโฆษณาสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
15 วินาทีครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ยอดสนั่น 3K แบตเตอรี่คว้าชัยชนะอย่างงดงามนะครับคุณนฤทธิ์สิงห์วังชาท่านอธิบดีอดีตอธิบดีกว้างรอบคอบครับ ได้แสดงความยินดีแล้วก็มอบ ในห้างมานพสุวรรณดีครับ จากแหลมทองการแพทย์นะครับจะมอบผลิตภัณฑ์สกินเดียว ให้กับยอดสนั่น 3K แบตเตอรี่ครับเรียนเชิญ ในห้างมานพสุวรรณดีครับมอบของที่ระลึก ผลิตภัณฑ์สกินเดียวให้กับยอดสนั่น 3K แบตเตอรี่ นะครับ ต้องขอขอบพระคุณครับท่านอัยการสูงสุดนะครับท่านวิเชียรวิริยะประสิทธิ์ พลตำรวจเอกสุนทรซ้ายขวานครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ คุณเนติตันติมนตรีครับกรรมการผู้จัดการบริษัทมนตรีคลังสินค้าจำกัดนะครับ ท่าน หลายท่านด้วยกันนะครับเราต้องขอขอบพระคุณคุณสุกิจเทพวรรณครับผู้แทนบริษัทโอสถสภา คุณมานะหรินทรานนท์ครับกรรมการผู้จัดการบริษัทผลิตภัณฑ์ 3K จำกัด ขอบพระคุณ คุณมนตรีพรพิทักษ์ชัยกุลครับตัวแทนจำหน่ายเครื่องเสียงติดรถยนต์ JVC ประเทศไทยจากกรรมการผู้จัดการบริษัท Hi-Fi International จำกัด มีหลายท่านนะครับที่ได้ขึ้นมาแสดงความยินดี มีอีกท่านหนึ่งนะครับ เรียนเชิญนะครับท่านดร.สนั่นรัศมีนะครับจะมอบพระสมเด็จไกเซอร์รุ่นร.5 เสด็จประพาสยุโรปให้กับยอดสนั่น ดร.สนั่นรัศมี มอบพระสมเด็จไกรเซอร์ให้กับยอดสนั่น พักสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวกลับมาติดตาม มวยสากลรุ่นใหญ่อีกคู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเจอรุ่นใหญ่เลยครับ160 ปอนด์